วันเกิดแม่ทั้งทีกล้าซื้อของถูกๆให้แม่อีกเหรอ ถ้าฉันเป็นพี่นะ ฉันคงไม่กล้าแบกหน้ามาหาแม่ถึงที่นี่หรอก
แม่คะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แล้วม่อนไม่มาด้วยเหรอ
พี่ม่อนไปเอาเค้กค่ะแม่กำลังมาค่ะ แม่คะ หนูซื้อผลไม้มาฝากแม่ด้วยนะคะ มีทั้งน้ำสมุนไพร ช่วงนี้โควิดระบาด กินป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะคะ
อะไรกันเนี่ย วันเกิดแม่ทั้งทีซื้อมาฝากแค่เนี้ยเหรอ
มีค่ะแม
แม่คะ
่
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
มาลูกจูมาแล้วเหรอลูก มามามาลูกมา มานั่งกับแม่ลงมา จู
นี่พี่ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่เหรอ ซื้อมาได้ไงเนี่ย
คราวก่อนแม่บอกว่าอยากได้กระชายมาต้มกินกันโควิด พี่ก็เลยไปซื้อต้มใส่ขวดมาให้ แม่จะได้กินได้เลย นี่เป็นมังคุดใต้ พี่เห็นว่ามันถูกดี พี่ก็เลยซื้อมาฝากแม่
วันเกิดแม่ทั้งทีกล้าซื้อของถูกๆให้แม่อีกเหรอ ถ้าฉันเป็นพี่นะ ฉันคงไม่กล้าแบกหน้ามาหาแม่ถึงที่นี่หรอก
แม่คะ
ใช่แล้วลูกจู ลูกพูดอีกก็ถูกอีกลูก เห็นฉันมีค่าแค่นี้เหรอฮะ นา
ช่างเถอะค่ะแม่ ไม่ต้องไปสนใจคนแบบนี้หรอก หนูมีของขวัญวันเกิดให้แม่ด้วยนะคะ
โอ้ยสวยจังเลยลูก เห็นไหมยายนา อย่างนี้สิเขาเรียกว่าลูกกตัญญู ลูกแม่น่ารักที่สุดเลย รู้ใจแม่ที่สุด
แน่นอนอยู่แล้วสิคะแม่ ก็หนูเป็นลูกในไส้ของแม่นี่ ไม่เหมือนคนอื่น
ว่าแต่จู เงินเดือนหนูแค่10,000 กว่าบาทเอง ทำไมถึงซื้อของแพงแบบนี้ให้แม่ล่ะลูก
สำหรับแม่แล้วอ่ะ จะแพงแค่ไหนหนูก็ซื้อให้ได้ค่ะ ไม่เหมือนใครบางคน ปากบอกว่ารัก แต่การกระทำไม่ใช่
แม่คะ
ไม่ต้องอธิบายแล้ว พวกเราเข้าใจดี ลูกนอกไส้ยังไงก็คือลูกนอกไส้อยู่ดี พี่สะใภ้คะ จะบอกอะไรให้นะ ความกตัญญูเนี่ย ไม่ใช่ไปเป่าประกาศให้คนอื่นรู้ ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้แม่ รักแม่แค่ไหน ฉันก็ไม่เคยเห็นว่าพี่จะซื้อของมีค่าให้แม่สักครั้งเลย
ใช่ใช่ลูก มาแต่ละครั้ง ซื้อแต่ของบ้านนอกบ้านนอกอะไรมาไม่รู้ ไปแกเอากลับไปเลยฉันไม่อยากได้
นะ นั่นคุณจะรีบไปไหนอะ
พี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ นี่เป็นของขวัญที่ฉันซื้อให้แม่พี่ ฝากให้แม่แล้วกัน ฉันไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อนนะ ตามพี่มานี่เลย แม่ แม่ไปว่าอะไรให้นามันอีก นาถึงได้เดินออกไปจากที่นี่
เราก็แค่พูดความจริง แล้วพี่สะใภ้แกรับไม่ได้ก็เดินออกไปเอง
นี่แกหุบปากไปเลยนะจู อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ คนอย่างเธอขี้เกียจสันหลังยาว รักงานสบาย ขี้ประจบ แถมยังซื้อทองปลอมมาให้แม่อีก คิดว่าพี่ไม่รู้หรือไง
ว่าแต่พี่เถอะ เงินซื้อของขวัญให้แม่ พี่ยังงกเลย ยังมาหาว่าฉันซื้อทองปลอมให้แม่อีก
ใช่ใช่ใช่ ดูสิน้องแกซื้ออะไรมาให้ฉัน นี่แล้วเมียแกซื้ออะไรมาให้ฉันดู
แม่ดูนี่นะ นี่เป็นทองที่ฉันซื้อให้แม่ นี่เป็นใบการันตีจากร้านทอง แล้วทองที่จูซื้อให้แม่ มีใบการันตีแบบนี้ไหม
จู นี่แก
แม่ จะของจริงหรือของปลอมอ่ะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าแม่ไม่พูดจูไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้หรอก แต่จะว่าไป แม่ก็แก่แล้วขี้หลงขี้ลืมใส่ของมีค่าไป เดี๋ยวก็ทำหาย
แกนี่มัน ฉันรักแกแค่ไหนแกรู้ไหม แกไม่มีตังค์ฉันก็เอาตังค์ให้แก แกยังซื้อทองปลอมมาหลอกแม่อีก แกทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันไม่มีลูกอกตัญญูกับแก แกออกไปเลย ออกไปจากบ้านฉัน ไปเอาทองแกไปด้วย เฮ้ย
แม่ครับ สิ่งที่แม่ทำกับนา แม่เคยคิดบ้างไหมว่านาจะเสียใจแค่ไหน คำก็ลูกนอกไส้สองคำก็ลูกนอกไส้ แม่เคยนึกถึงความรู้สึกนาบ้างไหม นาไม่ดีกับแม่ตรงไหน ใช่ แม่ไม่ได้เป็นคนให้กำเนิดนา ไม่ได้เลี้ยงดูเขาจนเติบโต แต่แม่รู้ไหมครับ ว่านาใช้เงินเก็บทั้งหมด ไปซื้อทองมาให้แม่ แต่ยังไม่ทันให้แม่ แม่ก็ไล่นากลับไปซะก่อน แม่ทำอย่างนี้กับเมียผมได้ยังไง นี่ครับเค้กวันเกิดของแม่ ส่วนนี่ ทองที่นาซื้อให้แม่ ผมกลับก่อนนะครับ ไปนา